สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการประกวดมิสแกรนด์เทยรีแอคนะคะ อยู่กับหมายเลขหนึ่งค่ะ
ค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะน้องเบลมิสแกรนด์นครปฐมมัธยมมหาลัย
เอาแล้
อยู่กับน้องปอน
ว
อยู่กับน้องปอนนะคะมิสแกรนด์เทยสตอรี่เอา
เครียด เครียดนะ เตรียมกันไม่ใช่อย่างนี้ไม่หรอ
เราเล่นใหญ่มาแล้วสองคนนะคะ
กลัว สวัสดีค่ะ
อันนี้เราใหญ่กว่านะ
นางซานกรุงเทพมหานคร
อมรรัตนโกสินทร์มหิธาราย ล้อเล่นวันนี้เราไม่ได้มา react อะไรของมิสแกรนด์แต่เราตามกระแสของมิสแกรนด์เท่านั้นเอ่งวันนี้เรา
ค่ะ ใช เพราะว่าในช่วงนี้อยู่กับในการประกวดมิสแกรนด์นะคะ
แต่วันนี้เราจะมา react เรื่อง Roommate the Series ห้องนี้พี่ให้นายเป็น อี พี ที่
สี
สี่
่
อ่ะเริ่มกันเลยเนาะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูกันรู้หรือยังว่าต้องทำอะไรกดไลค์
กดแชร์เอา
กด
เอาเตรียมกันดีๆค่ะ
เอาใหม่ค่ะ
อ่ะก่อนที่จะดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมรู้ไหมต้องทำอะไรก่อนกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งนะคะ
ดิ้ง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 
เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะอ่ะก่อนที่จะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าทุกคน อ่ะเปิดมาเป็นไม้สีเขียวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สวนรถไฟ
เหมือนใครนะ
แล้วตอนนี้นะครับผมผมก็อยู่ที่สวนรถไฟนะฮะซึ่งที่นี่นะครับผมคนเมืองเนี่ยชอบมาออกกำลังกายนะครับ
เหมือนฉันเหรอ
แล้วก็ชอบมาพักผ่อนหย่อนใจด้วยฮะ
ค่ะ
ชอบตัวนี้เพื่อนอะ
เออก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้มาเที่ยวกันที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเป็นคู่เป็นครอบครัวนะครับยังไงก็อย่าลืมมาดูแลสุขภาพกันนะครับ
แล้วบอกแดงหน่อยแม่มาใส่สู้เขาว่ะ
เออทำไมเราไม่เอาหมวกมาใส่ตอนเนี้
ใช่
ขอบคุณ
ย
ไปเอาหมวกมาใส่สู้เขาเลยพร้อมต้องเข้านะคุณผู้
ครับ
ลองข้าวเอาหยิบมาหยิบมาหยิบมา
ชม ไปไปหยิบมาก่อนเลย
ทำไมไม่ช่วยกูพูดหน่อยวะ
เอ้าก็พูดแล้วไง
เอาหมวกแดง
ไปค่ะสู้เขา
เอ้า รับส่งเบาๆเบาๆเลย
แค่นั้นนะนะ
เอ้า แล้วถ้าไม่พูดแบบนี้จะได้ไหมจะไปต่อได้ไหม
เพลงเปิดแล้ว
ได้ขึ้นจอสองได้สอบกว่าเฮ้อในใจ
เออ
ขอดูด้วย
ฮะ
อุ้ย
พี่เจมส์อันนี้ชื่อเจมส์เป็นลูก
อันนี้น่ารัก มองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็นแล้วจ้า
ได้มาก
ไม่ได้ดูแล้วมั้ง
อะไร
นางจะวีน
พี่ว่าเราไปถ่ายรูปกันตรงนู้นดีกว่าไหม
ก็ต้องไปงั้นแหละเขาไม่สนใจเราแล้ว แน่
เขาสนใจกันอยู่สองคน
จริงอ่ะ
มาเหอะ
มาค่ะอย่าเป็นกขคค่ะ
ไปนะ
ไม่มาอีกเร็วๆ
มาค่ะ
มันหล่อนะเว้ยมึงเชื่อกูดิ
ไปสักทีว่ะ
อ่ะงั้นขอไปเก็บบรรยากาศตรงนั้นอีกหน่อยได้ปะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
ไปดิ
อุ๊ยอยากไปสวนรถไฟเลยอะแบบว่า
จะไปถ่ายรูปเล่นอ่ะ
ไปถ่ายอะไรใครร้อนขนาดนั้น
ร้อนมากสวนรถไฟ
ไปเอือดหรอคะไปแกงกันหรอใครรู้
แล้วบทนางโดนแกง
ก้าวตึก คนดูเขาคงไม่รู้เราเราขำอะไร ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว
อุ้ยน่ากินน้ำแดงอะเนาะ
อุ้ย
เขินมีความเขินเนาะ
ทำไมเขาถ่ายสวนรถไฟได้ดูเย็นขนาดเนี้ย
เขาแต่งเขาแต่ง
ไปอ่ะ จะไหม
สีมันเป็น
เขาแต่งสีให้มันดูเย็นปะ
อันเนี้ย
หรือไม่เขาคงถ่ายตอนเย็น
อุ้ย
รูปหัวเขามีความรูปหัวนะ
รูปรูปหัวอะไร
เธอคิดมาก
กูยังไม่ทันคิดเลยเลยพวกมึงแบบเก็ตกันไปหมดแล้วอ่ะ
อุ้ยกอดกอดแต่อ่าง เป็นพี่น้องนะคะพี่น้องนะคะ อะไรอะไรอะไร ที่สองคนนี้มันตัวคอขอคออะ
โอ้โห inner ล้วนๆ
ฉันชอบเอนี่
เขามากันสองคนมั้ง
ไร้ตัวตนสุดๆ
มึงเห็นกูสองคนกันบ้างปะวะ
โอ๊ยปวดฉี่
คาเฟ่ คาเฟ่เลย
อ่า
อุ๊ย
นี่
<laughs>
นิดนึงก็ไม่ได้
ยังไงคะ
ไปเร็ว
ครับ
อะไรคืออะไร
งานเสียบงานถนัด
ฉันชอบอ่ะ
หุ้ย
งานแต่งของเรา
ตกใจจริง
อุ้ย
ดิวมานะ อันนี้ถ่ายที่ไหน
มึงเห็นแค่แพ้แค่นี้กูไม่รู้หรอก
ตอนเย็นๆเราก็ไม่ได้มานั่งทำอะไรแบบนี้อีกแล้วดิ
ไม่โกโรตีชาชาแต่มันคือที่ไหนมันมีหลายสาขา มันมีสาขาอนุสาวรีย์
ต้องกลับไปใช้ชีวิตวนลูปอยู่แต่กับผู้ชาย
มึงลงมานั่งถ่ายสถานที่กันเหรอ
เราต้องเลือกถ่ายสาขาสถานที่อะเนาะ
เฮ้ยหรือว่าอุ๊ย
มึง
ชีเซ่ ชีเซ่
จริงปะเนี่ย
ขีแตก ใครกินข้าวอยู่กำลังรีบรีบกดไปก่อนนะคะกลับมาดูไหม
อืมหูรุ่นไม่ค่อยดีนะ มึง สกายมันจะไปไหนวะ
มันจะไป
เอ้ยกูรู้อันนี้ว่าน้องไปเข้าห้องน้ำกูอะแค่อยากรู้ว่า
สกาย
น้องจะไปอยู่ไหน
อีรับชื่อสกาย
คือกูคือไม่ได้จะบอกมึงว่าน้องมันจะไปห้องน้ำเว้ย
จริงวะเนี่ย
ใช่ชื่อสกายมันพูดเมื่อกี้
แต่ว่า
หล่อนไปรู้หล่อนไปบูลลี่ชีว่าดำ
ตอนอยู่มหาลัยอ่ะ กูได้ยินมันคุยโทรศัพท์กับแม่มัน
ดำอะไร จะบอกว่ารับ
ว่าป้ามันป่วยเว้ย
อ๋อเหรอ อ๋อยัง
แล้วเหมือนมันต้อง
เมื่อกี้ว่าชะนี
รีบกลับไปดูแลป้ามันอะ
ชะนีว่าดำจะขอโทษ
แล้วคือมึงต้องกลับมาอยู่คนเดียวอย่างนี้เหรอ
สกายนางชื่อสกายเป็นลาม
ก็ใช่ดิวะ ให้กูทำไงได้อะวะ เขาก็ต้องกลับปะวะ
เศร้าเลยดิ
เศร้าแหละ
อืม
กูรู้
จากที่เคย
มึงเศร้า
มี roommate ต้องมาอยู่คนเดียว
กูเป็นเพื่อนกับมึงมาตั้งสี่ปีทำไมกูจะดูมึงไม่ออกวะ คิดอะไรรู้สึกอะไรก็บอกเขาไปดิเพราะว่าน้องมาแล้ว
อืม
ชอบจริตชะนีในการชง
นางเป็นสาววายไงต้องโชว์สุดฤทธิ์
ส่งซิกอะไรกัน
ต่อไปเราจะไม่คุยกันแล้วนะเราจะส่ง
มึงยังเรียนหนักเหรอลูก
เราจะส่งซิก
เฮ้ยหนักมากหนักสุดๆกูเห็นมึงนะอ่านแต่หนังสือ